วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Xpander สภาพโดยรวมสวยๆ ตามที่เห็นเลยนะครับ คันนี้ไม่เคยเฉี่ยวชน ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครเครดิตดีสามารถกู้ได้เต็มนะครับ ริ้วรอยรอบคันเดิมๆนะครับ สีสันรอย ร่องรอยการออกแบบยังเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีการเคาะการเฉี่ยวการชน ถือว่าสภาพสมบูรณ์มาก เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ภายในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเบาะหนังนะครับ คอนโซลหนัง มีจอด้วยนะครับ จอ display สามารถเล่นมัลติมีเดียได้ครบ สภาพเบาะก็ใหม่กริบ เกียร์ออโต้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เบาะสามแถวนะครับ แถวหลังนี่ก็นั่งได้นะครับ เราเปิดมาให้ชมห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องเดินเงียบไม่มีสะดุด รอยด้านในฝากระโปรงก็สวยๆอย่างนี้เดิมๆจากโรงงานเหมือนกัน น็อตไม่เคยแกะนะครับ ด้านนี้ก็ไม่เคยแกะเหมือนกัน มาดูด้านฝากระโปรงท้ายกันบ้าง เบาะพับได้นะครับ สามารถเก็บของได้ พับพับได้สองข้างเลย นะครับ พับไปแบบนี้ได้ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะ ฝาท้ายก็เดิมๆนะครับ ไม่เคยถอดน็อต สวยๆอย่างนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็ฝากข้อความไว้ได้ใน แอปพลิเคชันนี้ ขอบคุณครับ